ทำการแลกเชลเป็นแคชและทำการเปิดแพ็คจากแลกเชล
เปิดแพ็คก่อนค่าโปรตุเกส
ใบแรกเลย
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย มาริโอหลุย
เฮ้ย เงียบๆก่อน จะเปิดแพ็ค เออ
ไอ้คอมคอมคอม
ฮะ
ว่านะ วางสายแบงค์ดีกว่า
<laughs> กู
แล้วค่อยเปิด
กูก็ว่านี่
ไม่งั้นแม่งพูดไม่หยุด
กู เอ้ยกู โอ๊ยงั้นกู
ไปไปไปวางเอาแบงค์ออกก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องปล่อยมันไว้ปล่อยให้มันบ่นไปให้ทุกคนได้ยินเสียง
โอ้โหกระเป๋าอีกแล้ว
<laughs> มา นับหนึ่งถึงสามจะเปิดแล้วนะ หนึ่งสองสามมา โอ้โหวาลานบวกสองไอ้ห่า
เท่าไหร่วะ
สี่ล้าน
โอ้ตาย
โอ้ย
ไอ้การ์ดแอล พี แอล พี ท็อปอะไร
ท็อปร้อยสองใบ
กี่ใบ
สองใบ
แล้วก็อะไรอีก
แค่นี้แหละ
โอ้ตาย
เฮ้ยอ่อนอ่อนสุดแปดล้านว่ะ
เฮ้ย มาว่ะ
ยังไงก็ต้องมีแสงอยู่แล้ว แสงสีเนี่ย สีเขียว <laughs> อ่ะ ขอคัดสักสองตัว อยากได้ตอตติกับเบนเซม่า
อื้อหือสุดยอดมาก
อาราบาด้วย เบนเซม่า ตอตติ
ไม่อยากได้โรนลโด
อาราบา ไม่เอา
โลกเก่าวะ
มาสองใบ สีแสงสีม่วงมา ขอร้อง ได้โปรด ใบแรก โอ้ย โกดิน สี่สิบล้าน สุดยอด โกดิน สี่สิบล้าน
ได้ข่าวมีแล้ว
ใช้ได้
ได้ข่าวว่ามีแล้ว
ปีหกครับปีหก
กูเปิด แอล พี กูไม่ได้เปิดไอ้นั่น มา อีก อีกใบหนึ่ง ร้อยล้านมา ร้อยล้านมา คือไม่ได้ซักเกอร์ ไป จบตัดคลิป
อะไร
เลิก ไป เลิก